สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมาแชร์ เปิดปีใหม่มาแล้วเป็นยังไงกันบ้าง หลายคนอาจจะต้อง work from home กันบ้างใช่ไหม ไม่เป็นไรนะคะ เราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกัน พออยู่ห้องนานๆ ก็เริ่มเบื่อเริ่มเหงากันใช่ไหม วันนี้มาแชร์ท็อปชาร์ตจะมาแชร์สัตว์ที่น่าเลี้ยงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันค่ะ เผื่อใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงมาไว้อยู่ข้างกาย เพื่อไม่ให้เหงาในช่วงที่ต้องอยู่ห้องนานๆ บอกเลยว่าบางตัวน่ารักจนต้องแชร์ แต่บางตัวก็แอบน่ากลัวนิดๆนะ มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า สิบ เจ้าขนฟู เฟอร์เรต ระดับความเลี้ยงง่ายระดับ ห้า เฟอร์เรต เป็นสัตว์ที่ไม่กลัวคน แถมชอบที่จะเข้าหาคนอีกด้วย มีรูปร่างลำตัวยาว ขนฟู หน้าตาจิ้มลิ้ม แถมยังเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยร้อง ไม่ต้องพาเข้าห้องน้ำบ่อยๆอีกด้วย มันจึงเหมาะมากๆ สำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงของคนที่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านค่ะ ข้อควรระวัง เฟอร์เรต เป็นสัตว์ที่ชอบที่แคบๆมาก ระวังอย่าให้มันเข้าไปตามซอกหรือด้านล่างเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ เพราะอาจจะโดนทับตายได้ อีกทั้งเวลาที่เอาออกจากกรง ระวังอย่าให้มันปีนป่ายขึ้นที่สูงๆ เพราะอาจจะตกลงมาบาดเจ็บได้ค่ะ เก้า ฮอลแลนด์ล็อบ เจ้ากระต่ายหูห้อย ระดับความเลี้ยงง่าย ระดับ ห้า ลักษณะเด่นของกระต่ายพันธุ์นี้คือหูที่ยาวและห้อยของมันค่ะ ทั้งความยาวของหูและขนาดของตัวจะแตกต่างกันไปตามสายพันธุ์ มันเป็นกระต่ายที่ค่อนข้างเรียบร้อยและเข้ากับคนง่าย แถมยังจำห้องน้ำของตัวเองได้ด้วยนะ ข้อควรระวัง กระต่ายมีสัญชาตญาณของการแทะ ดังนั้นให้ระวังพวกสายไฟให้ดีเวลาที่ปล่อยออกมาเล่นนอกกรง รวมถึงระวังสิ่งของต่างๆที่อาจจะถูกกระต่ายแทะได้ แปด เดกู เจ้าหนูฟันแทะ ระดับความเลี้ยงง่ายระดับ สี่ ในบรรดาหนูทั้งหมด เดกูเป็นหนูที่เข้ากับคนง่ายมากที่สุดค่ะ มันมีบุคลิกที่อ่อนโยนและไม่ค่อยทะเลาะกันเองสักเท่าไหร่ แถมมันยังหัวดี สามารถฝึกท่าทางต่างๆได้ง่าย แต่อาจจะต้องให้อาหารเป็นรางวัลสักหน่อยนะ ข้อควรระวัง หางของมันมีขนเล็กๆ น่ารักก็จริง แต่ถ้าจับแรงจนขนหลุด อาจจะทำให้ผิวหนังตรงหางฉีกขาดได้ ดังนั้นระวังอย่าไปจับส่วนหางของมันจะดีกว่าค่ะ เจ็ด เจ้าอ้น หนูกินนี่พริก ระดับความเลี้ยงง่าย ระดับ สี่ เจ้าหนูกินนี่พริกยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง เพราะเป็นหนูที่กินอยู่ง่ายและแข็งแรง ถ้าเอาอาหารที่หนูกินนี่พริกชอบมากๆ มาวางไว้บนมือแล้วก็ มันจะรีบคว้ามับให้อย่างรวดเร็วเลย ข้อควรระวัง เจ้าหนูพันธุ์นี้เป็นสัตว์กินพืชและค่อนข้างขี้อาย ดังนั้นอย่าพยายามวิ่งไล่หามันนะคะ เพราะจะทำให้มันเครียดได้ ควรที่จะรอเฉยๆ ให้มันเป็นฝ่ายเข้ามาหาเองจะดีกว่า หก เจ้าหนูอารมณ์ดี Fancy Rat ระดับความเลี้ยงง่ายระดับสี่ Fancy Rat เป็นสายพันธุ์ที่ดัดแปลงใหม่สำหรับเป็นหนูเลี้ยงโดยเฉพาะ มันไม่กลัวคนแล้วก็เข้ากับคนง่าย คนเลี้ยงมักจะวางมันลงที่ฝ่ามือ หรือเกาะที่ไหล่แล้วพาไปที่ต่างๆ วิธีดูแลคล้ายกับแฮมสเตอร์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายอีกพันธุ์หนึ่งค่ะ ข้อควรระวัง เนื่องจากมันมีความสามารถในการผสมพันธุ์ค่อนข้างเร็ว ดังนั้นระวังในเรื่องการแพร่พันธุ์ที่อาจจะมากเกินความจำเป็นนะคะ ในกรณีที่ไม่อยากเลี้ยงหลายตัว อาจจะต้องแก้ปัญหาโดยการเลี้ยงตัวเมียคู่ หรือว่าตัวผู้คู่ก็ได้ค่ะ ห้า เต่ากรีก ระดับความเลี้ยงง่ายระดับสี่ เต่ากรีกแข็งแรงเลี้ยงง่าย กินผักเป็นอาหารหลัก การเตรียมอาหารก็เป็นเรื่องง่ายค่ะ เนื่องจากเป็นเต่าบก จะเลี้ยงในสระที่มีน้ำพอประมาณ หรือว่าจะเลี้ยงในกรงก็ได้ เทียบกับเต่าที่อยู่ในน้ำแล้ว การดูแลอนามัยของมันเนี่ยง่ายมาก จึงเป็นเต่าพันธุ์เล็กที่น่าเลี้ยงพันธุ์หนึ่งค่ะ ข้อควรระวัง เต่ากรีกจะกินใบของผักเป็นหลัก ให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีก้านแข็ง เช่น ต้นหอมญี่ปุ่นเป็นต้น อีกทั้งเนื่องจากเต่ากรีกมีอุณหภูมิในร่างกายค่อนข้างแปรปรวน มันไม่สามารถสร้างอุณหภูมิในร่างกายเองได้ ดังนั้นหากอยู่ในที่ที่อากาศหนาว ในกรงที่เลี้ยงเต่าควรจะวางฮีเตอร์อุ่นๆไว้ใกล้ๆ เจ้าเต่าจะหาที่ที่เหมาะสมกับอุณหภูมิในร่างกายของมัน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเอง สี่ เม่นแคระจำดุกดิก ระดับความเลี้ยงง่าย ระดับสาม เม่นแคระเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในบรรดาเม่น เดิมมันเป็นสัตว์ขี้อาย แต่ก็เลี้ยงง่าย แม้แต่เด็กๆก็ยังเลี้ยงได้ค่ะ เข้ากับคนได้ง่าย และยังมีอาหารเฉพาะเม่นแคระจำหน่ายให้เลือกอย่างหลากหลายอีกด้วย แต่ถ้าใครจะเลี้ยงเม่นแคระต้องระวังไว้มากๆนะคะ เม่นแคระไวต่อเสียงและการสั่นสะเทือนมากๆ ดังนั้นอย่าให้มันตกใจเด็ดขาด ระวังจะทำเสียงดังจนมันตกใจนะ ขนมันจะตั้งขึ้นได้ สาม เจ้ากระรอกบิน ชูก้าไรเดอร์ ระดับความเลี้ยงง่าย ระดับสาม ชูก้าไรเดอร์ เป็นกระรอกที่เติบโตในกระเป๋า เช่นเดียวกันกับจิงโจ้หรือหมีโคอาล่า ปกติแล้วมันเป็นสัตว์ที่ถูกเลี้ยงไว้ในถุงเล็กๆ แต่ว่าสามารถเลี้ยงในกระเป๋าสำหรับชูก้าไรเดอร์โดยเฉพาะได้เหมือนกัน ข้อควรระวัง เนื่องจากมันตัวเล็กและขี้อาย การเคลื่อนไหวเร็วๆ อาจจะทำให้มันตกใจได้ ต้องระวังข้อนี้เป็นพิเศษนะคะ มาถึงอันดับสองกันแล้ว นกคอกคาทิวหัวตั้ง ระดับความเลี้ยงง่าย ระดับสาม นกคอกคาทิวเป็นนกแก้วเล็กสายพันธุ์หนึ่ง ถึงมันจะตัวเล็กแต่ก็แข็งแรง ไม่ค่อยส่งเสียงดัง เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ ถึงอย่างนั้นมันก็แอบเลียนเสียงเวลาเจ้าของพูดได้เหมือนกันนะ ข้อควรระวัง เวลาที่ปล่อยให้มันบินในห้อง จะต้องมั่นใจว่าปิดประตูและหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว และจะงอยปากของมันก็เป็นตัวเกี่ยวเปิดกรงได้ เวลาที่ให้มันอยู่ในกรงก็ต้องล็อกไว้ให้ดีด้วยนะ มาถึงอันดับหนึ่ง ตุ๊กแกเสือดาว เจ้าปราดเปรี้ยว ระดับความเลี้ยงง่าย ระดับสาม ตุ๊กแกเสือดาวเข้ากับคนได้ง่าย สามารถวางไว้บนมือแล้วพาไปที่ต่างๆ มันจะชอบกินแมลงเป็นๆ อย่างเช่น จิ้งหรีด แต่ว่าปัจจุบันถ้าเป็นแมลงแช่แข็ง มันก็สามารถกินได้ ดังนั้นไม่ต้องห่วงสำหรับอาหารเจ้าตัวนี้เลย หาได้ไม่ยากเลยค่ะ ข้อควรระวัง หากคุณคว้าหางมันในระยะกระชั้นชิด มันจะคิดว่าถูกจู่โจม และสลัดหางหลุดเพื่อป้องกันตัว สิ่งสำคัญเวลาที่จับมันต้องค่อยๆนะ ช้อนอุ้มจากด้านล่างขึ้นมาอย่างเบามือค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสัตว์เลี้ยง สิบ ชนิด ที่มาแชร์ท็อปชาร์ตเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน บางตัวก็น่ารักงุ้งงิ้ง แต่บางตัวก็น่ารักปนสยองยังไงก็ไม่รู้ ไปซื้อกันแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมาแชร์ด้วยนะคะ เราจะนำเทรนด์ไลฟ์สไตล์ต่างๆจากทั่วโลกมาแชร์ให้คุณ จนคุณต้องอยากแชร์ แชร์เลย วู้ฮู้